สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการ balance แบตนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ที่ผมจะเอามาใช้กับ อินเวอร์เตอร์ที่ผมเคยซื้อมานะครับ ก็จะเป็นแบตลิเธียมตัวนี้ก็เป็นแบตลิเธียมขนาดหนึ่งร้อยแอมป์นะครับมีทั้งหมดสิบหกก้อนนะครับ ก็คือผมจะเอามาทำระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับ สิบหกก้อน ก็ต้องมี บี เอ็ม เอส สิบหก เอส นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาประกอบกันนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาทำการ balance แบบบ้านๆให้ดูนะครับ balance ง่ายๆโดยการใช้นะครับ จับ แบตทุกตัวนะครับมาขนานกันหมดนะครับ ผมจะใช้ครับสายไฟพวกนี้นะครับผมก็ปอก แล้วก็แกะมันออกมานะครับ ก็เอามาสองเส้น แบบนี้นะครับ แล้วพอแล้วผมก็จะทำการ เอาสายไฟมายึดให้มัน ขนานกันนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ตอนแรกก็ใส่น็อต ในตัว แบตก่อนนะครับ ผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ แบบแรกผมก็จะใช้แบบนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไป แต่ก่อนที่เราจะจับขนานกันนะเดี๋ยวผมจะวัดแบตให้ดูกันนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปที่โวลต์ ดี ซี นะ โอเคแล้วก็วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำการวัด สีแดงคือบวกสีดำคือลบนะครับ โอเค ก็จิ้มมันเข้าไปเลย จะเห็นได้ว่าก้อนนี้ สามจุดสองเจ็ด โวลต์ สามจุดสองหก สามจุดสองหก สองเจ็ด สามจุดสองห้า อันนี้ก็ สามจุดสองห้า สองห้า นะครับ นี่ก็สองห้า นี่ก็ สองห้า นี่สองแปด สามจุดสองแปด สามจุดสองห้า สามจุดสองห้า สามจุดสองห้านะครับ สามจุดสองห้า สามจุดสองเจ็ดโอเค ทีนี้ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับโวลต์มันจะไม่เท่ากันนะครับ อ่าโวลต์ไม่เท่ากันนะครับ โวลต์ไม่ไม่เท่ากันเราทำไงครับ เราจับขนานกันเลยครับ นี่ก็ ผมจะใช้สายไฟนี่ครับ สายไฟแบบนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมก็แกะออกมาแบบนี้นะ วัดความยาวให้มันเลยขนาดนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หยิบมาสองเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตให้มันเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมจะทำการทำแบบนี้นะครับ ระวังอย่าให้สายไฟมันไปแตะกับอีกขั้วหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะ ผมจะทำให้มันเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะครับ เพื่อความแน่น แบบนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณประมาณนี้ครับ ทำแบบนี้ไปจนสุดนะครับ โอเค มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ขันน็อตเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็จับมาสองเส้น ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ กับอีกฝั่งนี้ แต่พยายามอย่าให้มันแตะกันเด็ดขาดเลยนะครับ พยายามระวังด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือขนานกันแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลย โอเคครับ พอเราขันเสร็จนะครับ ก็เอาอันนี้นะมาวัดอีกทีนะครับ นี่ครับ วางไว้อย่างนี้ วัดตรงไหนก็ได้ครับ เพราะเราจับขนานกันแล้ว อ่า สามจุดสองหก สามจุดสองหกสองเจ็ด อ่า นี่ครับ แล้วก็ปล่อย ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ผมว่าผมกะว่าจะทิ้งไว้สักสองวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะเป็นยังไงครับ อ่า นี่ก็สองวันผ่านไปแล้วนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่า โวลต์มันจะเท่ากันไหมนะครับ อืม นี่ผมขนานทิ้งไว้ประมาณสองวันเศษนะครับ สองวันกว่า ก่อนจะถอดดูนะครับ ตอนนี้ ก็วัดดูก่อน อ่า ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดน็อตออกแล้วก็จะวัดทีละก้อนให้ดูนะครับ ว่าโวลต์มันจะเท่ากันไหมครับ ตอนนี้ผมก็ถอดสายออกแล้วนะครับ แล้วก็มาวัดดูทีละก้อนนะครับ ว่าโวลต์มันจะเท่ากันหมดไหมครับ อ่า อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันจะค่ำแล้ว อ่า สามจุดสองเจ็ด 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 อ่า สองเจ็ด สามจุดสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ด อ่า สองเจ็ด สองเจ็ด จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะเท่ากันหมดทุกก้อนเลย อ่า อ่า สองเจ็ดนะครับ อ่า โอเค ทุกก้อนจะได้โวลต์ สามจุดสองเจ็ด ทุกก้อนเลยนะครับ ก็โวลต์มันเท่ากัน แล้วก็เอาไปประกอบกับ บี เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ ก็เป็นการทำโวลต์ให้เท่ากันนะครับ โดยการจับขนานกันเลยนะครับ เพื่อให้มันแบตไม่เสื่อมไวนะครับ เพื่อให้มันรักษาแบตเราอยู่ได้นานๆนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ